ปีกว่าแล้ว จริง ผมใช้ชีวิตบนรถมาละปีกว่าแล้ว แล้วผมก็อยู่อย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ คือไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลย เรียนหนังสือก็เรียนออนไลน์ส่งงานแล้วก็ ถามมูแน่หลอกมูแน่ ลอกการบ้านเพื่อนบ้าง ลอกข้อสอบเพื่อนบ้าง วันนี้ผมเรียนปริญญาตรี บริหารธุรกิจ สาขาการตลาด เรียนบริหารธุรกิจ บริหารธุรกิจนะครับ ผมมีงานทุกวัน เดือน นี้เดือนตุลาเนาะมีงานทุกวันเลย มีงานสู้มือ มีงานทุกวัน น้ำซุปก็จะแซ่บนะแต่ว่าน้ำซุปมันเป็นอยู่ในถุงไหมกินไงดีวะ สดเอา งานเยอะเดี๋ยวไม่มี พอได้มีงานมีการเท่าไหร่พี่น้อง อาชีพหลักเป็นนักพูดเป็นอินฟูอาชีพรองเป็นนักร้อง จำเป็น นักร้องจำเป็น ต้องร้องนะแม่ เมเซ่ได้เป็นบาร์บูไซ่ได้พี่น้อง โทรศัพท์วันบูไซ่กับเปิดเสียงดังเสียงในบริษัทฟินแลนด์ บ่หูตัวอย่างของนี้มาเอาอะไรสวน เพื่อที่อยากอ้างผู้บ่าวเพิ่นก็เลยบู แม่มีแฟนสิแม่ หรือมันคือพ่อเขานี่ คือพ่อต้องหาลูกแบบลูกอย่าทำงานบ้านนะอย่าลืมทำงานบ้านนะลูกนี่แม่ ก็ว่าเจ้าของเป็นแฟนเขา เขาหาคือพ่อก็ว่าเขาเป็นแฟน ข้าวมันไก่ เพลงอะไรนี่ คุณนะ ทำไมได้เลขาหล่อจัง บ่รอจะเป็นเลขาป่ะเนาะ เอาอย่าต้มคน มีเลขาเอารอไปจะต้มคนพี่น้อง ข้าวมันไก่เวอร์มาก เฮลฮาปึ้มมาก วันนี้อยู่ที่ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ต้มได้ครึ่งประเทศเลย น้องบาสไปอยู่หน้าเวทีมีแต่คนสะออน รอหลายเราตาดีหลาย เขาอยากไปเป็นแฟนผู้ใหญ่ฟินแลนด์หลาย จะแมนเหมาะสมกับผู้ใหญ่ฟินแลนด์คักหลายน้องบาสนั่นน่ะ จะแม้อยากเขาเป็นแฟนผู้ใหญ่ฟินแลนด์ จะแมนเหมาะสมเป็นคู่ กิ่งทองใบหยก กิ่งทองใบหยกน้องบาสน้องบาสบิ๊ก พรุ่งนี้แต่งงานกันแล้วค่ะ พอใจเรียง บ้ามานั่งมานั่งมานั่งในจุดครุบาทเร็ว มานั่งข้างหลังมาสวัสดีซิวดู กิ่งทองใบหยกให้ ลุ่มหลงแฟนพี่เนี่ยลุ่มหลงน้องบาทให้ง่วงของบ่คืนให้ เลี้ยงคนลูกของน้องบาทผมน้องบาทไม่ลูกสองคน <coughs> ได้หรอไม่ใช่หรอแบบนี้ รู้ตัวนั่งอยู่พี่น้องรู้ตัวนั่งอยู่ มีตัวคนบอกอะไรนะ มานั่งข้างหลังดีๆ
โอ๊ยไกลมาก สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเป็นแฟนเพื่อนที่เรียนรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีมากเลยเหรอ
โอ้ยคนอยากเป็นแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครึ่งประเทศทั่วประเทศ
ไม่ฉันจะเป็นแฟนเธอ
เออ
ฉันหึงเธอ ฉันหลงลุ่มหลงเธอมาก ฉันจะเกลียฮอตตีนฮอตหัวเธอ สอนหลาย ฉันเลี้ยงฮอตลูกให้เธอส่งเสียเลี้ยงดูลูกเธอ ว่าไปอิสแตมกับที่หึงอีกละ
<laughs>
ว่าไปอิสแตมก็เครียดอีกละเครียดไอ้บอสอีกละอีนี่ก็ได้ <laughs> แฟนผู้ใหญ่พี่แน่รอบอ แฟนผมหล่อไหม มันแล้วมันทัวซะ กูโหนหวยคักซะ มีลูกสองคนกับหยาน้ำเขาเขามีลูกหยาน้ำเขา ปองลายซะเขา ผสมบักขวาผสมผสมปึกเอ้ย กูละหลนรวย ดาราศูนย์
FC ถามยาสีฟันมายังคะบอส
เออมาอย่าง
ในตะกร้ายังไม่ขึ้นเลย
ถ้าไม่มีด้วยเลยไป
เดี๋ยวดูให้พี่มินก่อน
บอกแห้งไปได้ดอกแต่มันหึง กินข้าวประจาที่รักป้อนข้าวเร็วที่รักเร็ว มาหม่ำปะจ๊ะ
คุณพี่ครับ พอดีว่าน้องไลฟ์สดอยู่ บอสบิ๊กถามว่ายาสีฟันตะกร้าเปิดหรือยังครับ ใช่ครับ โทรหาเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ให้อุ้ยไอ้โทรหาเปรี้ยวหรือคุณมีเบอร์เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวใช้ไลน์เดิมไหมครับ
คุณมิ้ม
โอเคครับเดี๋ยวบอสโทรหาเปรี้ยวเอง
คุณพี่
ขอบคุณครับคุณพี่สวัสดีครับ เปรี้ยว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 
ทำไมถึงได้เป็นเลขา ถ้าเป็นเลขแขนมันจะอยู่สูงกว่าขานิดนึง ถ้าเป็นเลขแขนมันจะเป็นคือเลขา ถ้าเป็นลูกชายเมแซม เมแซมออกมาหลอกลวงต้มตุ๋นผู้ใหญ่ฟินแลนด์ แซมมี่เป็นลูกชายแซมมี่ ก็เลยเอามาต้มตุ๋นผู้ใหญ่ฟินแลนด์ รับบทบาทเป็นแฟน เรามีลูกสองคนแหละพี่น้อง ผู้ใดสนใจเราก็ทักเราได้เราเซิงเก่งจะได้ลูกสองคน แล้วได้ลูกชายสองคนผมเนี่ย เมียจะคน มีเมียยังไงพี่ถาม
ตอนนี้ไม่มีครับ
เอา คือจะออกจากฟินครับสนะ เป็นเมียตามอ่ะ
ประสานงานกับเปรี้ยวก่อน พี่ต่ายครับ
แล้วมีลูกสองคนแล้ว
พี่ต่ายส่งไลน์เปรี้ยวให้บาสหน่อยครับพอดีว่า พี่มิ้นให้ประสานงานกับเปรี้ยวเรื่องสินค้าพอดีว่าบาสหาไลน์เปรี้ยวไม่เจอแท็กลงกลุ่มก็ได้
ลูกพ่อใหญ่แล้วอัน ซื้อน้องน้องยังก่อนชักน้องยัง
เดี๋ยว
ก็จะเสื่องดิสักมีลูกสองคนผมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ได้ครับตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
ได้บ่
กำลัง อันนี้ทำส่งให้เปรี้ยว
เบื่อผู้ใหญ่
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว ทำไมวันหนึ่งทำไมวันนี้เบื่อเป็นดูเป็นเหนื่อย มัน สะสมหลายอย่างมั้ง สะสมความเหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกมันล้ามันเพลีย คนเดินทางนะพี่น้องเดินทางวันละ6 ชั่วโมงวันละ5 ชั่วโมงไปกลับ เดินทาง ไปกลับนะ ผัวผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ผัวผู้ใหญ่ฟินแลนด์ใช้ตา ผัวคนที่ห้า <coughs> ผัวคนที่ห้า อยากกินอันนี้วะหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ หมูเตะหมูเตะหมูเตะไหมจ๊ะ หมูสะเต๊ะ น้องบาสมีหน้าที่อะไรบ้างตำแหน่งอะไรบ้าง สมปีพี่น้อง มันอยู่ในพยานฟินแลนด์นี่สมปีเฮ็ดทุกอย่างอะล่ะ คือจะมีแซมมาเป็นสร้างแต่งหน้า เฮ็ดสู้อย่าง นาตีกับเฮ็ดสู้อย่างสักกระเบือเรือรบ ไปไหนไปกันห้ามขี้ข้าน เพราะเราเป็นแก๊งสนุกแก๊งทำงาน ทำอย่างว่าสุยัง